สวัสดีค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงรายเดือนประจำเดือนกันยายน 2566 นะ โอเคมาเริ่มดูกันเลยนะคะ ใบแรกของพวกคุณได้2ถ้วย Page of Swords The Tower The Emperor 8ดาบ 3ถ้วย 5ดาบ Strength 6ไม้เท้า แล้วก็3ดาบนะคะ ในเดือนนี้ของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะ จะเป็นที่รักเป็นที่เมตตา แล้วก็จะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะ มาดูกันในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานในเดือนนี้น่ะ จะเป็นเดือนที่ค่อนข้างราบรื่นนะคะ ทำอะไรจะมีคนคอยให้ความช่วยเหลือ แล้วก็มีคน support นะ แต่ว่าอยากเตือนให้ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อย่าใช้อารมณ์นะคะ บางทีมันอาจจะมีประเด็นอะไรบางอย่าง ที่ทำให้พวกคุณอาจจะหัวร้อนหรือว่าอารมณ์ร้อนเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะกับผู้บังคับบัญชา หรือว่ากับหัวหน้างาน หรือใครก็ตามที่เขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เขามีอำนาจในการสั่งการสั่งงานของเราได้ เป็นผู้ชายนะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ พยายามอย่าต่อปากต่อคำนะคะ หรือว่าถ้าหลบได้เนี่ยควรหลบนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะให้โทษกับเราได้ในเดือนนี้นะ แต่ดูแล้วว่าบางอย่างเนี่ยพวกคุณอาจจะต้องฝืนใจหรือว่าอาจจะต้องฝืนความรู้สึกอยู่บ้างนะคะ ถ้าฝืนได้ฝืนนะคะ เพราะมันจะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีมากกว่านะ เดือนนี้พยายามใช้สติปัญญาแล้วก็ความอดทนของพวกคุณมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้อารมณ์เนี่ยมันจะทำให้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอยู่บานปลายขึ้นได้นะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยดูว่าไม่น่าเป็นห่วง เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น พวกคุณจะสามารถรับมือแล้วก็จัดการกับสิ่งต่างๆที่มันเข้ามาได้ มันอาจจะต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันมันไปให้ได้ แต่ดูแล้วว่าท้ายที่สุดเนี่ยพวกคุณจะทำสำเร็จนะคะ ชัยชนะจะเป็นของพวกคุณนะ มาดูกันเพิ่มเติมในเรื่องของการทำงานนะคะว่า มีอะไรที่เราควรจะรู้เพิ่มอีกบ้าง เดือนนี้อย่าพยายามมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะหัวหน้างานคนที่เขาสามารถสั่งการสั่งงานเราได้เนี่ย เลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะคะ ดูว่าพวกคุณฉลาดทันคน มีไหวพริบปฏิญาณที่ดีนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นน่ะ จะสามารถรับรู้ได้แล้วก็ จะสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ตัดสินใจอะไรแล้วให้เด็ดขาดนะคะ คำไหนคำนั้น อย่าคืนคำนะ แล้วก็เดือนนี้พยายามใช้พระคุณนะคะ อย่าใช้พระเดชนะ โดยเฉพาะกับคนที่เราสามารถสั่งการสั่งงานได้เนี่ย ให้ใช้ความใจเย็นแล้วก็ความเมตตาของเราให้มากๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้ระมัดระวังอีกอย่างก็คือ บางทีมันอาจจะเกิดปัญหาแบบปุบปับฉับพลันแบบที่เราไม่ทันตั้งตัวนะคะ แต่ด้วยความรู้ความสามารถของพวกคุณน่ะ ดูว่ายังไงก็ผ่านไปได้แน่นอนนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็มาดูกันต่อในเรื่องของ การเงิน การเงินในเดือนนี้เนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ แต่ว่าให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะมาแบบปุบปับฉับพลันนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เราจำเป็นจะต้องจ่ายนะ ถ้าบริหารจัดการได้ไม่ดีพอเนี่ย บางทีมันอาจจะเกิดการขาดดุลได้นะคะ แต่ถ้าเกิดอะไรที่มันจะติดขัด เกิดขึ้นจริงๆเนี่ย ดูว่าพวกคุณจะสามารถแก้ไขแล้วก็รับมือได้ จะเห็นทางแก้ทางออกนะคะ แล้วก็มาดูกันต่อในเรื่องของความรัก ความรักสำหรับคนมีคู่เนี่ย ให้ระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง หรือว่าอาจจะเกิดการหัวร้อน ทะเลาะกันในเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ แต่ดูแล้วมันไม่มีประเด็นอะไรใหญ่โตที่จะต้องกังวลนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ความรักยังสามารถที่จะไปต่อได้นะคะ ส่วนความรักสำหรับคนโสด คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองกับเรื่องที่น่ายินดีบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนตกลงปลงใจกับใครนะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้น อาจจะทำให้เราผิดพลาดผิดหวังหรือว่าเสียใจได้นะ แต่ถ้าใครที่อยากมีคนคุยสามารถคุยได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดความสัมพันธ์ไปได้เช่นกันนะ มาดูกันต่อในเรื่องของ สุขภาพ สุขภาพเดือนนี้ให้ระมัดระวังความคิดเครียดวิตกกังวลนะคะ แล้วก็อย่ารับพลังงานลบเข้ามาเด็ดขาด อย่าโหมงานหนัก แล้วก็พยายาม balance ในเรื่องของการทำงานแล้วก็การพักผ่อนให้ดี เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะกระทบในเรื่องของการทำงานแล้วก็การใช้ชีวิตนะ แล้วก็สำหรับภาพรวมในเดือนนี้เนี่ย จะเป็นเดือนที่พวกคุณค่อนข้างมีเสน่ห์แล้วก็เป็นที่รักเป็นที่เมตตานะคะ สามารถที่จะรับมือกับอุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามาได้ แล้วก็มีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะ ขออย่างเดียวเลยคืออย่าใช้อารมณ์ แล้วก็พยายามใช้เหตุผลให้มากๆนะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณค่ะ